ความเสี่ยงนอกตำราที่ในบางครั้งครับผมเรารู้ทฤษฎีไม่เท่ากับกำไรนะครับ มี list มาฝากตามนี้ครับผม ข้อที่หนึ่งครับ เวลาที่ตลาดลงหนัก ตลาดลงแรงโควิด ข่าวความเชื่อมั่นหรือว่าอะไรก็ตามแต่ครับพี่ๆ ให้ถามไว้เสมอว่าถ้าตรงเนี้ยเราขาย ถ้าตรงเนี้ยคนส่วนใหญ่ขาย คำถามที่เราถามต้องถามเลยนะครับผมว่าเราขายแล้วใครซื้อ คนซื้อเนี่ยเขาโง่หรือเปล่า อย่างเช่นครับพี่ๆ หลายคนกลัวหุ้นที่อยู่สูงๆ กลัวหุ้นที่มันวิ่งเป็นเทรนด์ กลัวหุ้นที่มันวิ่ง ขึ้นไป สูงๆแบบนี้ สมมติว่ามันวิ่งขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหมผมยิงขึ้นไปรวดเดียวแบบนี้ ส่วนใหญ่คนจะกลัวหุ้นที่มันวิ่งแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันวิ่งแบบมันขึ้นแบบน่ากลัว แต่สุดท้ายครับผม พอไม่กล้าซื้อมันก็จะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ พอเรากล้าซื้อเนี่ยหุ้นมันก็จะลง เพราะว่าความเป็นเทรนด์เนี่ยมันไปไกลกว่าเดิมมากๆแล้ว นะครับ อ่า นี่เป็นผลครับผมว่าบางครั้งเนี่ยหุ้นมันอยู่สูงนะ เราขายดีกว่า หรือไม่ก็เราไม่ซื้อดีกว่า สุดท้ายมันวิ่งไปนู่นน่ะ กว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราจะขายแบบเนี้ยต้องถามเสมอว่าใครซื้อเขาซื้อไปทำไมนะครับ ในมุมมองกลับกันครับพี่ เมื่อกี้เป็นฝั่งขาขึ้น กรณีที่เป็นฝั่งขาลงครับ เหมือนตอนเนี้ยหุ้นไทยเนี่ยหุ้นมันลงเละเทะเลยครับผม หุ้นมันลงเละเทะเลย นะครับ เทรนด์ก็ขาลง นะครับ ตอนเนี้ย หุ้นไทยเนี่ยหุ้นลงเละเทะ วิกฤตความเชื่อมั่น เทรนด์ก็ลงตามหลักการก็ซื้อไม่ได้ แต่ตอนเนี้ยนะครับหุ้นบางตัวครับพี่ๆ มันมีคนซื้ออยู่ ทำไมถึงบอกว่ามันมีคนซื้ออยู่ เพราะ ทุกครั้งที่เกิดแรงขายพี่ๆ ทุกครั้งที่เกิดแรงขาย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 ไปเนี่ย มันจะมีคนคนหนึ่งมาซื้อ สมมติว่าผมสอดบิดรับแบบนี้ใช่ไหมครับผม แล้วพี่ๆมาขายให้ มันจะเป็นแรงขายนั่นแหละ แต่ว่าหุ้นจะอยู่ในมือผม ไม่ว่าจะเป็นแบบเหมือนบีกริมลง all time low หรือว่าตัวอื่นที่มันลงหนักๆแบบเนี้ย คำถามคือ ใครเขา ไปซื้อตรงนั้น แล้วทำไมเขาถึงซื้อหุ้นตัวเนี้ย แล้วเขาจะไม่ขาดทุนหรอที่ซื้อไปเนี่ย เพราะเหตุนี้ครับผม คนที่กล้าซื้อในจังหวะที่มันแปลกๆแบบเนี้ย เขา จึงเป็นคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะคนส่วนใหญ่มองลงหมด เพราะฉะนั้นก็พี่ ก่อนขายไม่ว่าจะขายในฝั่งขึ้น หรือว่าขายในฝั่งลงเนี่ย ให้ถามแล้วก็คิดดีๆก่อนครับผมว่า ณตรงนั้นใครซื้อ เพราะ จุดที่คนที่เขาได้กำไรแต่ละรอบเก็บในรอบใหญ่ๆนะครับพี่ๆ มันจะเป็นจังหวะที่ มันไม่น่าซื้อได้ หรือไม่ก็แบบมันไม่น่าซื้ออ่ะ เขาจะไปซื้อตรงนั้นแหละ นะครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ที่เราต้องตกตกแบบฉุกคิดว่า เฮ้ย ถ้าเราขายไปแล้ว ใครจะไปซื้อ อย่างที่สองครับพี่ๆ คนมีเหตุผลมักไม่รวย สิ่งนี้ครับพี่ๆ มันคือสิ่งที่ เรียกว่าติดตรรกะครับพี่ เช่นนะครับ พี อี หุ้นเนี่ยเห็นไหม พี อี เนี่ยมันก็ต่ำแล้วนะ หุ้นก็ถูกแล้วนะ ธุรกิจก็ดี แต่พอซื้อไปสักพักครับผม รอยังไงหุ้นก็ไม่ขึ้น หุ้นง่ายๆแบบนี้ นะครับ ใครๆก็เห็น ซึ่งหุ้นประเภทนี้ครับพี่ คนส่วนใหญ่จะบอกว่าดี ก็ดีอ่ะ มันก็ถูกและดีฉันซื้อกินมันผล แต่สุดท้ายเนี่ย ถ้ามุม ถ้ามองในมองมุมมองแบบนี้พี่ๆแบบว่า พี อี ต่ำ หุ้นถูก ธุรกิจดี แต่รอยังไงมันก็ไม่ขึ้น บางครั้งเนี่ยซื้อไปแล้วลงเรื่อยๆ แบบนี้มันเรียกว่ากับดักปันผลพี่ คือหุ้นปันผลเนี่ยไม่ใช่หุ้นทุกตัวที่ซื้อได้ ต้องมี สภาพคล่อง แล้วก็มีคนสนใจธุรกิจนั้นเพื่อที่จะไม่ให้ราคามันลง เพราะในบางครั้งพี่ๆเห็นครับผมว่าเราไปเก็บหุ้นตัวเลขบางทีอ่ะ มันปันผลดีนะ แต่มันลงไม่หยุด ปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ลงไม่หยุด ลงอยู่นั่นน่ะนะครับ แล้วก็รายใหญ่ครับพี่ๆมักซื้อ เวลาที่ดูไม่น่าซื้อ และขายในเวลาที่ไม่น่าขาย ตัวอย่างเช่น ในบางครั้งครับพี่ หุ้นเนี่ยมันสะสมมาแบบนี้นานๆนานๆใช่ไหม มันเบรกขึ้น บึ้มแบบเนี้ยนะครับ พอเบรกขึ้นบึ้มแบบนี้ใช่ไหมครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือในบางครั้งเนี่ยรายใหญ่ไปขายตรงนี้ครับผม ทำไมอ่ะทำไมต้องทำไมไม่ขายแถวๆเนี้ย แล้วทำไมขายในจังหวะที่มันแบบขึ้นแบบนี้ เพราะสิ่งที่เขาทำราคาใช่ไหมพี่ ถ้าเกิดว่าทำกรอบแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย รายย่อยจะมองสิ่งนี้ว่าเป็นขาขึ้น รอบใหม่ พอรายย่อยมองว่าเนี่ยเป็นขาขึ้นรอบใหม่ สุดท้ายก็พี่มันจะสะบัดลงแบบนี้ มันจะสะบัดลงแบบนี้แล้วก็ลงไปเลย ทำไมอ่ะ เพราะเวลาเขาสะบัดขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ เขาจะเอาหุ้นไปวางไว้ที่ offer เขาจะเอาหุ้นไปวางไว้ที่ offer นะรายใหญ่ ทีเนี้ยพอเอาหุ้นไปวางไว้ที่ offer ซึ่งรายย่อยมองว่าเนี่ยคือขาขึ้น สิ่งที่เขาทำคือเขาจะไปไล่ซื้อหุ้น พอไล่ซื้อหุ้นเสร็จปุ๊บ ถ้าเราเอาหุ้นไปวางไว้ที่ offer นะครับพี่ๆมันจะเกิดแรงซื้อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่พอขึ้นไปอีกพักหนึ่งอ่ะ มันจะไม่ขึ้น แล้วสุดท้ายมันก็จะเทลงหนักๆ นี่คือตัวอย่างการขายหุ้นในเวลาที่ไม่น่าขาย เพราะว่าทฤษฎีบอกให้ซื้อ เพราะมันเป็นเทรนด์ขึ้น แต่สุดท้ายมันก็จะ drop ลงมาที่เดิม เพราะเขาหลอกไปซื้อ หลอกให้ให้คนส่วนใหญ่ไปซื้อแหละ มันคือการขายหุ้นด้วยแรงซื้อของคนอื่น แต่หุ้นจะไปอยู่ในมืออีกคนเสมอ นี่คือตัวอย่างครับผมว่าในบางครั้งเนี่ย เหตุผลมันก็ ใช้ไม่ค่อยได้ มันต้องดูจิตวิทยาแล้วก็เหลี่ยมด้วยนะครับ เหมือนสมมติว่าเราอยากได้รายได้หลักแสนสำหรับคุณผู้ชมที่แบบว่าไม่เคยหารายได้หลักแสนมาก่อน พอเราทำไปสักพักนึงเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งที่ตัน ถ้าเราตันเมื่อไหร่แบบนั้นนะครับผมคือเราติดตรรกะ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ตรรกะบางล็อกที่เราต้องปลดมันอะถ้าปลดแล้วมันจะพุ่งเลย อันนี้คือสามารถประยุกต์ใช้ไม่ใช่กับเฉพาะเรื่องหุ้นนะครับพี่ๆประยุกต์ใช้กับเรียกว่าทุกครั้งที่เจอกำแพง ไม่ว่าพี่จะทำอะไรก็ตามแต่พี่มันจะมีกำแพงอันนึงอยู่ ในบางครั้งเนี่ยถ้าเราลองทุกอย่างที่มันเป็นตรรกะแล้วลองปลดตรรกะอันนั้นออกแล้วมันจะทำให้ชีวิตไปต่อได้ลองดูนะครับผมอ่า ข้อที่สองครับผมคนมีเหตุผลมักเลยเพราะว่าติดตรรกะนั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในบางครั้งเนี่ยนอกจากทฤษฎีต้องดูจิตวิทยาด้วยนะครับ ข้อที่สามครับพี่ก็แค่ทำตรงข้ามคนอื่นทำไมมันยากจังวะทำไมมันยากจังเลยเนี่ยก็แค่ทำตรงกันข้ามคนอื่นเรื่องนี้ครับพี่ๆไม่ใช่แค่ว่าเราไปอ่านหนังสือแล้วมันจะทำได้เลยเพราะเรื่องนี้ครับพี่ๆต้องเปลี่ยนที่ mindset แล้วก็จิตใต้สำนึกของเราซึ่งการเปลี่ยนที่ mindset กับจิตใต้สำนึกของเรามันต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานและมีและ <laughs> อ่านหนังสือแบบเนี้ยร้อยเล่มกับฝึกร้อยครั้งอ่ะฝึกร้อยครั้งอ่ะผลลัพธ์ดีกว่าพี่ๆฝึกร้อยครั้งอ่ะผลลัพธ์ดีกว่าอ่านหนังสือเยอะ คือมันไม่ใช่ว่าอ่านหนังสือจะทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่หุ้นมันไม่น่าซื้อบางครั้งตรรกะมันไม่ได้เราอาจจะค่อยๆฝืนไปพี่ค่อยๆฝืนคือลองใส่เงินเข้าไปที่แบบว่ามันไม่ได้กระทบกระเทือนลองใส่เงินที่แบบว่ามันชิบหายก็ไม่เป็นไรอะลองใส่เล่นๆไปดูแล้วเราก็ฝึกแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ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 คือฝึกตรงข้ามกับคนส่วนใหญ่อะ ฝึกไปเรื่อยๆมันจะช่วยให้เราเรียกว่าเป็นคนส่วนน้อยได้ในที่สุดนะครับตัวอย่างเช่นพี่ๆอาจจะเคยได้ยินแบบว่าเรื่องของกฎแรงดึงดูดเอ่ยหรือว่าอะไรเอ่ยแบบเนี้ยจะมีบางคนที่ทำแล้วได้กับบางคนที่ทำไม่ได้เพราะบางคนอ่านแค่หนังสือแต่บางคนลงมือทำด้วยอยากมีเงินแสนเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปนั่งอ่านหนังสือจินตนาการแล้วมันจะมีคือนอกจากจินตนาการแล้วเนี่ยเราต้องทำงานด้วยพี่มันถึงจะมีในทางกลับกันไงพี่ที่บอกว่าจงกล้าในเวลาที่คนอื่นกลัวเนี่ยนะครับถ้าเราไปทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะสวนกระแสบางคนเนี่ยติดกับดักแบบว่าเอ่อเป็นไปตามคนในสังคมส่วนใหญ่แบบนี้ก็จะฝึกยากหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อส่วนตัวผมอ่ะผมเป็นคนประหลาดอยู่แล้วผมก็เลยฝึกง่ายนะครับเพราะว่าในในตรรกะผมอ่ะตั้งแต่เด็กจะเป็นแบบนี้เสมอครับพี่ก็คือสมมติว่าคนส่วนใหญ่เขาเลือกซ้ายหมายถึงว่าคนส่วนใหญ่จะเลือกซ้ายใช่ไหมผมจะไปขวาผมไม่ได้เลือกขวาเพราะมันดีกว่าซ้ายผมเลือกขวาเพราะมันไม่เหมือนซ้ายสมมติว่าพี่ๆทุกคนแต่งตัวสีขาวแบบเนี้ยผมจะชอบแต่งตัวสีดำแบบนี้ <laughs> คือผมไม่ได้บอกว่าดำมันดีกว่าขาวแต่ดำมันไม่เหมือนขาวผมผมเป็นคนแบบนี้ผมก็เลยแบบว่าเวลาเจออะไรมาแบบเนี้ยผมจะถามก่อนเสมอว่ามันเหมาะกับผมไหมเนี่ยมันได้ไหมเนี่ยมันอะไรยังไงไหมเนี่ยทีนี้พอประยุกต์เรื่องกับการลงทุนใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการเทรดหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยทำไมทุกคนถึงเรียนทฤษฎีเดียวกันแล้วมันมีอะไรที่ย้อนแย้งกับคนส่วนใหญ่ไหมผมก็จะใช้ตัวประมาณเนี้ยในการวัดเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราฝึกทีเดียวถึงจะได้เราต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกนิดนึงครับผมว่าเวลาแบบซื้อหุ้น ลึกๆแบบเนี้ยซื้อหุ้นเวลาตลาดแดงแบบเนี้ยต้องฝึกไปเรื่อยๆครับพี่ๆแล้วก็ปิดจออดทนนะครับก็ลองทำดูครับผมข้อนี้นะครับมันต้องใช้เวลามันต้องใช้ระยะเวลาการฝึกนะครับส่วนตัวผมอะตอนเรียนจบใช่ไหมครับพี่ๆผมใช้เวลาห้าปี ในการแก้ mindset อะไรบางอย่างที่มันแบบว่าแก้ไม่ได้ครับผม ใช้เวลาใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะครับข้อที่สี่ครับพี่ไม่มีอะไรใช้ได้กับทุกสถานการณ์เรื่องนี้ครับไม่ใช่ว่าไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ๆมันใช้ได้แต่ในบางครั้งเนี่ยมันจะเป็นจุดอ่อนของระบบเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าพี่ๆจะเป็น วี ไอ พี เทรดเดอร์หรือว่าไม่ว่าจะเทรดสั้นเทรดยาวหรือว่าลงทุนอะไรก็ตามแต่ครับพี่ๆระบบบางอย่างเนี่ยมันจะใช้ได้ดีกับบางสภาวะตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จับเฉพาะสภาวะตลาดนั้นก็ได้ให้รู้ระบบของตัวเองครับผมว่าระบบอันไหนเนี่ยของเราอ่ะมันดีกับอะไรมากที่สุดตัวอย่างเช่น ถ้าเราลงทุนแบบ วี ไอ ใช่ไหมแต่ว่าเราใช้ระบบเทรนด์ครับพี่ๆก็คือกราฟวิ่งเป็นเทรนด์ถึงจะเข้าแบบเนี้ยระบบเทรนด์เนี่ยมันก็จะใช้ได้กับตลาดที่มันเป็นเทรนด์เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อตลาดไม่เป็นเทรนด์เนี่ยหากเราใช้ระบบเดิมเนี่ยมันจึงขาดทุนก็เลยทำให้บางคนเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับพี่กำไรมาเยอะๆกำไรมาเยอะๆกำไรมาเยอะแล้วเรามั่นใจสุดขีดแล้วก็ไปอัดออเดอร์สุดท้ายเนี่ยกำไรที่มันได้มาใช่ไหมตอนที่มันเป็นเทรนด์เนี่ยมันคืนหมดเพราะเราไม่รู้ตัวครับผมว่าเทรนด์มันหายไปแล้วถ้าเป็นระบบ sideway พี่ถ้าเป็นระบบ sideway เนี่ยมันก็จะใช้ได้ดี sideway แต่เวลาพอตลาดเป็นเทรนด์เนี่ยเราจะตกรถนะเคยเจอไหมครับพี่ๆเราแบบโอ้ยระบบนี้ใช้ดีป่ะใช้ดีป่ะใช้ดีป่ะสุดท้ายเนี่ยพอหุ้นมันวิ่งไปเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่ย่อใครเคยเจอเหตุการณ์นี้กดหนึ่งไหมครับพี่ <laughs> นะครับคือปกติไอ้ระบบนี้ตอนที่มันเป็น sideway มันใช้ได้ดีมากเลยว่ะเป็นแนวรับแนวต้านอ่ะมันแบบวิ่งง่ายๆสบายๆอ่ะ แต่พอมันแต่พอตลาดวิ่งไปเดินใช่ไหมพี่พี่ปึ๊ดแบบเนี้ยมันขึ้นแบบเนี้ยแล้วมันก็ออกจอไปเลยพี่ <laughs> มันขึ้นไปข้างบนแล้วแบบขึ้นรอบรอบเดียวแบบเนี้ยกลายเป็นว่าอ้าวไอ้ที่จะย่อ buy รอบเนี้ยไอ้ที่จะย่อ buy รอบเนี้ยมันไม่ย่อพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีอีกระบบหนึ่งมาสำหรับไล่ซื้อตรงเนี้ยสำหรับหุ้นที่มันไม่ย่อนี่ครับผมคือความแตกต่างว่าเฮ้ยในบางครั้งเนี่ย sideway สวิงกว้างมันใช้ได้ดีแต่ทำไมอ่ะตอนที่มันวิ่งเป็นเทรนแบบปื้ดเดียวอ่ะทำไมเราเก็บไม่ได้ เพราะว่าบางระบบอ่ะคือมันใช้ได้ไม่ได้ทุกสถานการณ์ต่อให้ใช้ได้มันก็มีจุดบอดนะครับแล้วก็พวก big shot ทั้งหลายแหละพวกกินคำใหญ่แบบเนี้ยมันจะ perfect และทำงานได้ดีในสภาวะวิกฤตครับพี่ๆถ้าสภาวะปกติทำได้ไหม มันก็ทำได้ถ้าตลาดวิ่งเป็นเทรนอะทุกอย่างทำได้หมดพี่ๆทุกอย่างทำได้หมดถ้าตลาดวิ่งเป็นเทรนแต่พอถ้าจะเอาแบบ perfect เลยอะนะครับ big shot เนี่ยทำงานได้ดีในสภาวะวิกฤตแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสภาวะปกติเนี่ยการทำรอบพี่ๆการทำรอบจะทำงานได้ดีนะครับก็คือทำรอบเอาเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาวะปกติพี่ๆก็ทำรอบเอา แล้วก็ big shot เขาไปเอาวิกฤตแบบนี้เพราะถ้าเกิดว่าพี่ๆจะรอวิกฤตอย่างเดียวอ่ะคือสี่ปีมันมาครั้งอ่ะบางทีเราก็ต้องรอนานไปนะครับก็ประมาณนี้ข้อที่ห้าขึ้นเท่าไหร่อ่ะเราไม่รู้หรอกต่อให้เราจะมีแบบฟัดฟีโบ วัดนู่นวัดนั่นวัดเนี่ย บางทีมันก็ไปถึงบ้าง มันก็ไปไม่ถึงบ้าง ขึ้นนะเราไม่รู้ แต่ที่แน่ๆครับพี่ๆลงเท่าไหร่เรารู้ เรื่องนี้พี่ๆของแท้พี่ๆของจริงเลยเรื่องเนี้ยนะครับ เรื่องเนี้ยของจริงเลยครับผม เนี่ยขึ้นเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ลงเท่าไหร่เรารู้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดสถานการณ์นี้พี่ๆ upside ไม่จำกัด แต่ downside จำกัด เจอสถานการณ์แบบนี้ใส่เงินแล้วปิดจอเลย ยังไงก็กำไร ยังไงก็กำไร ตัวอย่างเช่น ตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือว่า NASDAQ แบบนี้ก็ได้พี่ๆสมมติว่า NASDAQ เนี่ยมันวิ่งขึ้นอยู่ใช่ไหมพี่ๆตอนเนี้ยแบบเนี้ยมันก็วิ่งขึ้นไปของมันอะสุดท้ายเนี่ยถ้า NASDAQ ถล่มลงมานะพี่ๆสมมติว่า NASDAQ ถล่มลงมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยมันลงมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยแสดงว่ามันลงมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าอันนี้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าตัวนี้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วมันลงมา เจ็ดสิบ แล้ว แสดงว่าด้านล่างพี่ๆด้านล่างเนี่ยเหลือเท่าไหร่ ด้านล่างเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นอะไรไหมครับพี่ๆสังเกตอะไรไหมคำถามทำยังไงถึงจะกำไรทำยังไงถึงจะกำไรครับพี่ๆคำตอบคือเราแค่วางโซนโง่ๆแบบนี้ก็ชนะพี่ๆวางโซนง่ายๆแบบนี้ก็ชนะเลยครับเนี่ยแถวๆเนี้ยวางแบบเนี้ย อาจจะมันมีมันมีสามสิบใช่ไหมเราอาจจะวางแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทัวร์ลงทุก ห้าเปอร์เซ็นต์ ทัวร์ลงทุก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันจะลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ NASDAQ เจ๊งเลยพี่ๆไอ้บริษัทที่อยู่ข้างในครับพี่ๆมันเจ๊งไปแล้วอ่าเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่พี่ๆเจอสถานการณ์นี้แล้วสิ่งสำคัญพี่ๆเราต้องเช็คพื้นฐานแน่ๆว่ามันไม่เจ๊งตัวอย่างของ NASDAQ เนี่ย NASDAQ ก็จะมีพวกแบบว่าหุ้นเทคใหญ่ๆพี่ๆแบบ Nvidia Microsoft ที่เป็นแบบใหญ่ๆเลยเนี่ยถ้า NASDAQ จะลง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแสดงว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยมูลค่าบริษัทแทบไม่เหลือซึ่งมันเป็นไปไม่ได้พี่ๆนะมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย downside แบบเนี้ย downside จำกัดหมายความว่าถ้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะเพราะว่ามันลงมาแล้วเจ็ดสิบไงเนี่ยแบบนี้คือ downside จำกัดเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดสถานการณ์แบบ downside จำกัดแบบเนี้ยเราหาจังหวะในการเก็บได้เลยระยะยาวยังไงก็ชนะถือให้นานพอก็คือจบถามว่าคนบางคนเขาติดลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไง สี่สิบแปด สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไงเพราะเขาซื้อที่ปลายดอยพี่เพราะจุดที่เขาซื้อนะเขาจะไปซื้อแบบว่า upside ก็คือ upside คนส่วนใหญ่ยังไปซื้อแบบ upside จำกัดคำว่าจำกัดนี่พี่ๆคำว่าจำกัดคือเราอ่ะไม่รู้อ่าคำว่า upside จำกัดของเราอ่ะคือเราไม่รู้ครับพี่ๆว่ามันอาจจะขึ้นไปอีก สามพันเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ก็เราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่เนี่ยคืออันที่เราไม่รู้เนี่ยพี่ๆมันคือจำกัดทีเนี้ยพอเราแบบ upside มันจำกัดใช่ไหมแต่ downside ไม่จำกัดครับพี่คือมันลงเท่าไหร่ก็ได้เนี่ยมันลงเนี่ย downside downside ไม่จำกัดก็คือแบบว่าพออันเนี้ยเป็น all time high เนี่ยแสดงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มันลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มันลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แบบเนี้ยคือ downside มันเปิดแต่ upside เราไม่เราไม่รู้มันจะขึ้นต่อได้แค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ย risk reward แบบเนี้ยนะครับ risk reward ของมันอะ risk ต่อ reward ของมันอะจึงเสี่ยงพี่พี่เพราะว่ามันอยู่สูงมากนะครับมันอยู่สูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ พยายามถ้าจะเก็บจริงๆครับผมในสภาวะที่ตลาดมันไม่ปกติในสภาวะที่โลกไม่ปกติเราอย่าลืมดูครับผมว่า downside ของมันนะจำกัดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่างผ่านหุ้นอีกทีนะครับสำหรับข้อห้าทั้งหมดทั้งมวลห้าข้อเนี่ยข้อห้าสำคัญสุดครับพี่ทั้งหมดทั้งมวลห้าข้อเนี่ยนะข้อห้านี่สำคัญสุดแล้ว นะครับผม อ่าข้อห้าสำคัญสุดๆนะครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า downside มันจำกัดนะครับคำตอบก็คือ fundamental หรือว่าพื้นฐานของสินทรัพย์ไม่ว่าสินทรัพย์มันจะอะไรก็ตามตัวอย่างเช่นตัวอย่างเช่นครับพี่พี่ยกตัวอย่างง่ายมากตอนนี้ทอง สี่หมื่น สี่หมื่น บาทพี่ สี่หมื่น บาท สี่หมื่น บาทนะคำถามง่ายๆทองลง สี่พัน พี่พี่กล้าซื้อไหมเนี่ยตอบในใจสั้นๆคำตอบคือพี่กล้าซื้อแน่นอนเนี่ย ทองลง สี่พัน เนี่ยบางคนนี่คือซื้อแบบอ่ะสิบบาทยี่สิบบาทไปเลย แปดหมื่น บางคนซื้อร้อยบาทไปเลยถ้ามันบาทละ สี่พัน น่ะก็คือซื้อ สี่แสน น่ะแล้วถ้าเกิดว่าขึ้นสิบเท่าก็เป็นสี่ล้านอะไรประมาณเนี้ยนะครับเพราะอะไรพี่ๆถึงกล้าซื้อเพราะพี่ๆรู้พื้นฐานของทองไง ว่าทองอ่ะไม่มีทาง ทองมันจะเป็น asset back แล้วก็ทองเป็นสินทรัพย์ที่จะขุดได้น้อยลงเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย พื้นฐานของมันจึงสำคัญนะครับทีนี้เราไปดูหน้างานนะผมว่าไอ้ที่บอกว่า downside จำกัดแต่ upside ไม่จำกัดเนี่ยตัวอย่างมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูเหมือน NASDAQ พี่ๆไปดูอ่า NASDAQ แบบนี้ก็ได้ NASDAQ ร้อยสมมติว่ามันเป็นตอนนี้ใช่ไหมครับ NASDAQ มันเป็นตอนนี้เนี่ยนะครับก็จะเห็นกับผมว่า มันขึ้นมานะครับมันขึ้นมาเท่าไหร่ครับผมมันขึ้นมาเนี่ยนู่นพี่ๆ จากเท่าไหร่ครับผมจาก หนึ่งพัน นะไป สองหมื่น นะครับพอจาก หนึ่งพัน ไป สองหมื่น รอบล่าสุดมันย่อเท่าไหร่ รอบล่าสุดมันย่อมาแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าการที่มันจะย่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้นะครับแสดงว่าโอกาสที่มันจะถึงแบบ เจ็ดสิบแปดสิบ มีไหมมีแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อที่มันแบบย่อมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็เห็นอยู่นะครับผมว่าอนาคตเนี่ยหกสิบของมันคือตรงนี้เจ็ดสิบคือตรงนี้แบบนี้ซึ่งไม่มีโอกาสลงถึงเจ็ดสิบเลยนะครับหรือรอบล่าสุดเป็นไงมั่งไอ้รอบเนี้ยรอบโควิดเท่าไหร่ครับผมรอบโควิดเนี่ยสามสิบแล้วก็รอบนี้อีกเท่าไหร่เนี่ยรอบนี้อีกยี่สิบห้าเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คนคนนึงติดดอยเนี่ยแสดงว่าเขาซื้อยอดดอย เหมือนตัวนี้พี่ๆก็จะเห็นครับผมว่าอ่าถ้ามันย่อลงมาสามสิบล่ะถ้ามันย่อสามสิบคือตัวนี้ถ้ามันย่อหกสิบคือตัวนี้เนี่ยครับผม เมื่อไหร่ก็ตามผมที่ downside มันดูจำกัดแบบนี้แล้วมันม้วนได้มันก็จะวิ่งขึ้นต่อแค่นี้เองนะครับ อ่าอันนี้คือตัวอย่างนะครับผม แล้วมีตัวอื่นไหมนะครับอ่าไปดูไปดูตัวอย่างหุ้นสักตัวเอาเป็น KBank ก็ได้ สมมติว่าเป็น KBank นะพี่ๆวิธีการดูสั้นๆง่ายๆพี่ๆ KBank สินทรัพย์นะครับสี่ล้านล้านนะครับแล้วก็หนี้สินรวมประมาณนี้ทีนี้สมมติว่า Market Cap ใช่ไหมพี่ Market Cap ของเขาคือ สามแสนล้านแบบนี้ใช่ไหมผมอยู่ดีๆอ่ะตลาด crash Market Cap เหลือ สองแสน ก็คือ Market Cap เนี่ยพี่มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าราคาเท่าไหร่เนาะก็คือมันมีมูลค่าตามราคาตลาดเนาะถ้าเกิดว่าราคามันตกแบบนี้ไอ้สินไอ้ Market Cap มันจะลดด้วยนะทีนี้ถ้าเกิดว่าปกติของมันคือ สามแสน ถ้ามันลงไปเหลือ สองแสน แบบนี้หรือว่าถ้ามันลงไปเหลือ แสนห้าหมื่น พี่บีจะกล้าซื้อไหมก็คือราคาตกลงครึ่งนึงอะแต่ทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมแบบนี้หรือไม่ก็มีโอกาสฟื้นได้แบบนี้เราก็จะไม่กลัวอยู่แล้วครับผมเพราะว่า downside ของมันจำกัดนะครับหรือว่าจะเป็นตัวอื่นพี่บีสมมติว่าเป็น สมมติสมมติว่าเป็นตัวอื่นพี่อ่ะสมมติปตทได้ปตทนะครับตอนนี้ปตทเหลือสามสิบเอ็ดใช่ไหมครับผมปกติปตทเคยย่อลึกสุดเท่าไหร่นะครับย่อเจ็ดสิบพี่พี่ย่อลึกสุดเท่าไหร่นะครับอันนี้ย่อหกสิบสองนะครับแล้วตั้งแต่โควิดขึ้นไปทำสูงสุดเนี่ยย่อมาเท่าไหร่มันเคยย่อถึงเจ็ดสิบใช่ไหมพี่ตอนนี้มันย่อมาแล้วสามสิบห้าแสดงว่าสถิติของมันคือเจ็ดสิบใช่ไหมพี่อ่ะสมมติว่าสถิติสถิติของมันคือเจ็ดสิบใช่ไหมทีเนี้ยแสดงว่าด้านล่างเหลืออีกด้านล่างไงพี่ด้านล่างสามสิบห้าอ่ะอันนี้สามสิบห้าแล้วนะเจ็ดสิบคือตรงไหนเจ็ดสิบ เจ็ดสิบคือ สิบสามจุดห้า ทีเนี้ยถ้าผมจะ money management สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะได้ไหมล่ะคำตอบคือได้พี่ผมก็ใส่เข้าไปเลยครับผมผมอาจจะใส่ไปที่แบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ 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 แบบนี้ถัวลงไปเรื่อยๆเจ็ดรอบครับพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะแบ่งไม้เก็บเป็นเจ็ดไม้แล้วก็ถือลากไปเลยเพราะว่าเพราะว่าที่ปตทยี่สิบพี่ถ้าปตทที่ยี่สิบบาทหรือว่าปตทที่สิบห้าบาทที่มันลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะพี่ที่มันลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะปันผลประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งจะทำอะไรถึงจะได้ถึงจะได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือหักภาษีแล้วนะครับพี่ๆโอนเงินหนึ่งเข้าเราอะประมาณนี้เพราะฉะนั้นครับผมไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานของมันการปันผลของมันหรือว่าอะไรก็ตามแต่พี่มันจะทำให้มันลงต่อไม่ได้ถ้าพื้นฐานของมันยังคงไปได้อันนี้เป็นตัวอย่างก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเฮ้ยคนที่เป็นรายใหญ่เนี่ยไอเวลาที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าซื้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ข้อเนี้ยทำไม่เหมือนคนอื่นนะครับทำไม่เหมือนคนอื่นกับเนี่ยซื้อในเวลาเวลาที่ไม่ซื้อไม่น่าซื้ออ่ะแล้วก็ขายในเวลาที่ไม่น่าขายความหมายคือแบบนี้ครับพี่คนที่เขามีความรู้เนี่ยเขาจะแบบรู้ว่า downside มันจำกัดแล้วถ้าลงมาเยอะ downside จำกัดปันผลเยอะตัวอย่างเช่นสมมติว่าพี่ๆเงินเหลือแบบเนี้ยสมมติว่าเงินเหลือ สองแสน แบบเนี้ยนะครับแล้วไอ้หุ้นตัวนั้นเนี่ยพี่ๆรู้อยู่แล้วครับผมว่า downside มันจำกัดแล้วปันผล แปดเปอร์เซ็นต์ ปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันลงมาถึงแบบลึกๆแล้วปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพี่ๆทิ้งเงินไว้โง่ๆครับผมปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ โง่ๆไปหรือถ้าเกิดว่าทุกอย่างกลับมาปกติเนี่ยไอ้สองแสนเนี่ยมันก็จะเพิ่มมูลค่าของมันเองแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เพิ่มเราก็ได้ปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ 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 สี่ สี่ปีก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาทบต้นทบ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 ไปเรื่อยๆถ้ามันไม่ขึ้นนะนะสุดท้ายเนี่ยพอมันดีดกลับขึ้นไปเงิน สองแสน ก็จะโตขึ้นพร้อมกับเงินปันผลที่เราเอาเข้ามาเติมด้วยมันก็จะเป็นแบบนี้พี่ๆคนรวยทำแบบนี้เสมอเหมือนกับถ้านะครับพี่ๆถ้าปีนี้นะไม่ว่าปีนี้หรือว่าปีหน้านะครับถ้าเศรษฐกิจมันชิบหายเศรษฐกิจมันวิกฤตครับพี่ๆคนแห่ขายอสังหาแบบเนี้ยอาเฮียทั้งหลายอาเซียทั้งหลายครับพี่ๆที่เขาแบบมีเงินสดเยอะๆเขาจะไปกดคนที่ขาดสภาพคล่องแล้วซื้อมาในราคาที่อาจจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดหกลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี้ยลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเขาจะไปกวาดมาหมดเลยครับผมแล้วไอ้คนที่ร้อนเงินก็ต้องขายเพราะว่าต้องการสภาพคล่องมามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือว่าใช้อะไรก็ตามแต่เพราะคนรวยเวลาวิกฤตเขาไม่ตายเขามีเงินแต่คนจนน่ะตายนี่คือข้อแตกต่างครับผมว่าคำว่า downside จำกัดแล้ว upside ไม่จำกัดคืออะไรความรู้ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ครับผม